ขณะที่พระองค์กำลังอธิษฐานอยู่ตามลำพัง โดยมีสาวกทั้งหลายอยู่ใกล้ๆ พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่า คนทั้งหลายพูดกันว่าเราเป็นใคร พวกเขาทูลตอบว่าเป็นยอห์นผู้ให้บัพติศมา แต่บางคนว่าเป็นเอลียาห์ ส่วนคนอื่นๆก็ว่าเป็นหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะโบราณที่กลับเป็นขึ้นมา พระองค์จึงตรัสถามเขาว่า และพวกท่านเองคิดว่าเราเป็นใคร เปโตรทูลตอบว่าเป็นพระคริสต์ของพระเจ้า พระองค์จึงกำชับสั่งพวกเขาไม่ให้บอกใครเรื่องนี้ และตรัสว่า บุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์หลายอย่าง พวกผู้ใหญ่ พวกหัวหน้าปุโรหิต และพวกธรรมาจารย์จะปฏิเสธท่าน และในที่สุดท่านจะต้องถูกประหารชีวิต แต่ในวันที่3พระเจ้าจะทรงให้ท่านเป็นขึ้นมาใหม่ พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาทุกคนว่า ถ้าใครต้องการจะมาติดตามเรา ให้คนนั้นปฏิเสธตนเอง รับกางเขนของตน แบกทุกวันและตามเรามา เพราะว่าใครต้องการจะเอาชีวิตรอด คนนั้นจะเสียชีวิต แต่ใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เรา คนนั้นจะได้ชีวิตรอด เพราะเขาจะได้ประโยชน์อะไร ถ้าได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก แต่ทำลายหรือสูญเสียตัวเองไป ถ้าใครมีความอายเพราะเราและถ้อยคำของเรา บุตรมนุษย์ก็จะมีความอายเพราะคนนั้นเมื่อท่านมาด้วยพระรัศมีของท่าน และของพระบิดา และรัศมีของเหล่าทูตสวรรค์บริสุทธิ์ แต่เราบอกความจริงกับพวกท่านว่ามีบางคนที่ยืนอยู่ที่นี่จะยังไม่พบความตาย จนกว่าจะได้เห็นแผ่นดินของพระเจ้า หลังจากพระองค์ตรัสคำเหล่านั้นได้ประมาณ8วัน พระองค์ทรงพาเปโตร ยอห์น และยากอบขึ้นไปบนภูเขาเพื่อจะอธิษฐาน ขณะพระองค์กำลังอธิษฐานอยู่ พระพักตร์ของพระองค์ก็เปลี่ยนไป และฉลองพระองค์ก็ขาวจนพล่าตา และนี่แน่มีสองคนสนทนาอยู่กับพระองค์คือโมเสสและเอลียาห์ผู้มาปรากฏด้วยรัศมี และกำลังกล่าวถึงการจากไปของพระองค์ซึ่งใกล้จะสำเร็จในกรุงเยรูซาเล็ม ส่วนเปโตรกับคนที่อยู่ด้วยนั้นกำลังง่วงเหงาหาวนอน แต่เมื่อพวกเขาตาสว่างขึ้น เขาก็เห็นพระรัศมีของพระองค์และเห็นสองคนนั้นที่ยืนอยู่กับพระองค์ เมื่อสองคนนั้นกำลังจะลาจากพระองค์ไป เปโตรทูลพระเยซูว่าพระอาจารย์ดีจริงๆที่เราได้มาอยู่ที่นี่น่าจะทำเพิงขึ้น3หลังสำหรับพระองค์หลังหนึ่งสำหรับโมเสสหลังหนึ่งและสำหรับเอลียาห์หลังหนึ่งเปโตรไม่รู้ตัวว่าพูดอะไรออกไปขณะที่เขากำลังพูดอยู่นั้นก็มีเมฆมาปกคลุมพวกเขาไว้ และเมื่อเข้าไปอยู่ในเมฆนั้นพวกเขาก็กลัวและมีพระสุรเสียงดังออกมาจากเมฆนั้นว่า ผู้นี้เป็นบุตรของเราเป็นผู้ที่เราเลือกสรรไว้จงเชื่อฟังท่านเถิด เมื่อสิ้นพระสุรเสียงนั้นแล้วพระเยซูก็ทรงปรากฏอยู่เพียงลำพัง พวกเขาก็ปิดเรื่องนี้เงียบและในช่วงเวลาต่อมาเขาไม่ได้เล่าให้ใครฟังถึงสิ่งที่เขาเห็นนั้น วันรุ่งขึ้นเมื่อพระองค์กับสาวก3คนนั้นลงมาจากภูเขาแล้วมหาชนมาพบพระองค์นี่แน่มีชายคนหนึ่งในฝูงชนร้องว่าท่านอาจารย์โปรดช่วยดูลูกของข้าพเจ้าด้วยเพราะข้าพเจ้ามีลูกเพียงคนเดียวเวลาเขาถูกผีสิงเด็กก็กรีดร้องขึ้นทันทีผีมักจะทำให้เขาชักดิ้นชักงอจนน้ำลายฟูมปาก ทำให้เนื้อตัวเขาฟกช้ำและไม่ค่อยยอมออกจากตัวเขาข้าพเจ้าขอให้พวกสาวกของพระองค์ขับมันออกแต่เขาทำไม่ได้ พระเยซูจึงตรัสตอบว่าโอ้นี่เป็นยุคที่ขาดความเชื่อและวิปลาส เราจะต้องอยู่กับพวกท่านนานแค่ไหนและจะต้องอดกลั้นกับพวกท่านนานเพียงไรจงไปพาบุตรของท่านมาที่นี่ระหว่างที่เด็กคนนั้นกำลังมาผีก็ทำให้เขาล้มลงชัก แต่พระเยซูตรัสสำทับผีโสโครกนั้น และทรงรักษาเด็กให้หาย แล้วส่งคืนให้บิดาของเขา ทุกคนต่างก็ประหลาดใจมากในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ระหว่างที่พวกเขายังประหลาดใจอยู่เพราะเหตุการณ์ทุกอย่างที่พระเยซูทรงทำนั้นพระองค์ตรัสกับพวกสาวกของพระองค์ว่าจงฟังคำเหล่านี้ให้ดี คือว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือมนุษย์ แต่พวกสาวกไม่เข้าใจคำตรัสนี้ เพราะความหมายถูกซ่อนไว้จากพวกเขาเพื่อเขาจะไม่เข้าใจ และพวกเขาไม่กล้าถามพระองค์ถึงเรื่องนี้ มีการทุ่มเถียงกันเกิดขึ้นท่ามกลางพวกสาวกว่าในพวกเขาใครยิ่งใหญ่ที่สุด พระเยซูทรงหยั่งรู้ความคิดในใจของพวกเขาจึงให้เด็กคนหนึ่งมายืนอยู่ข้างๆพระองค์ แล้วตรัสกับพวกเขาว่า ถ้าใครยอมรับเด็กเล็กๆคนนี้ในนามของเราคนนั้นก็ยอมรับเรา และใครที่ยอมรับเรา คนนั้นก็ยอมรับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาเพราะคนที่เล็กน้อยที่สุดในพวกท่าน คือคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยอห์นทูลพระองค์ว่าอาจารย์พวกข้าพระองค์เห็นคนหนึ่งขับผีออกโดยพระนามของพระองค์และข้าพระองค์ห้ามเขาเพราะเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มเราพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าอย่าห้ามเขาเลยเพราะว่าใครก็ตามที่ไม่ได้ต่อสู้ท่านก็อยู่ฝ่ายเดียวกับท่านแล้ว เมื่อใกล้เวลาที่พระองค์จะถูกรับขึ้นไป พระองค์ตั้งพระทัยที่จะไปยังกรุงเยรูซาเล็มและพระองค์ทรงใช้ผู้ส่งข่าวล่วงหน้าไปก่อนพวกเขาก็เข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของชาวสมาเรียเพื่อไปจัดเตรียมให้พระองค์แต่ชาวบ้านเหล่านั้นไม่ต้อนรับพระองค์เนื่องจากตั้งพระทัยที่จะไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อสาวกของพระองค์คือยากอบและยอนเห็นอย่างนั้นก็ทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงต้องการให้พวกข้าพระองค์ขอไฟจากสวรรค์ลงมาเผาผลาญพวกเขาไหมแต่พระองค์ทรงหันมาตรัสห้ามพวกเขา และพระองค์กับพวกสาวกก็เดินทางต่อไปที่หมู่บ้านอีกแห่งหนึ่ง เมื่อพระองค์กับบรรดาสาวกกำลังเดินทางไปมีคนหนึ่งทูลพระองค์ว่าท่านไปทางไหนข้าพเจ้าจะตามท่านไปทางนั้นพระเยซูตรัสกับเขาว่าหมาจิ้งจอกยังมีโพรงและนกในอากาศก็ยังมีรังแต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ และพระองค์ตรัสกับอีกคนหนึ่งว่าจงตามเรามาเถิด แต่คนนั้นทูลตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าขอโปรดอนุญาตให้ข้าพระองค์ไปฝังศพพ่อก่อนแต่พระเยซูตรัสกับเขาว่าปล่อยให้คนตายฝังคนตายของเขาเองเถิด ส่วนท่านจงไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้า และมีอีกคนหนึ่งมาทูลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์จะตามพระองค์ไปแต่ขอโปรดอนุญาตให้ข้าพระองค์อำลาคนที่บ้านก่อน พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าไม่มีใครที่เอามือจับคันไถแล้วหันหลังกลับ จะสมควรกับแผ่นดินของพระเจ้า